สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยกับรายการรู้กฎหมายกับทนายดรแพทย์ครับ กับผมปีเตอร์ธีรศักดิ์อริยอรชุนครับ
สวัสดีค่ะ ดรแพทย์ปฐพร ตวิษาประกิตค่ะ สวัสดีค่ะคุณปีเตอร์
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมก็ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่ารายการนี้ให้ทั้งความรู้ด้านกฎหมาย แล้วก็สามารถชี้เรื่องราวนะครับ หลายเรื่องที่เป็นคำถาม
ค่ะ
ซึ่งดรแพทย์ก็ให้คำตอบได้อย่างกระจ่างเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมเราทางทีวีบ้านๆ
ค่ะ
BBTV นะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
คือคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องที่ถอนตัวจากการเป็นทนายใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็แพทเคยนำเสนอไว้เรื่องหนึ่งที่ว่าแพทเอาเงินคืนโจทก์ไป 3,000 บาทคราวนั้นนะคะที่ว่าเป็นค่าทนาย
ครับ
แพทก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าหลังจากที่ คุยกันนะคะแพทถึงเวลาแพทก็ต้องคดีที่มันมีการทำสัญญายอมนะคะ
ครับ
ก็จะมีเงินคืนศาลนะคะเงินคืนเป็นเงินค่าขึ้นศาลที่ศาลก็สั่งคืนกลับมา
อืม
อย่างคดีคราวที่แล้วที่ว่าตัวแพทจะถอนตัวจากการเป็นทนายแล้วไม่ได้ถอนเนี่ย
ครับ
คดีนั้นก็มีเงินคืนนะคะนั้นไม่เยอะ700นะคะแต่ว่าคดีที่ว่ามีการจำนองนะคะที่แพทเคยนำเสนอไปเนี่ยก็มีเงินคืนจากค่าขึ้นศาลประมาณ
อืม อืม
6,000 กว่าบาท
ครับ
นะคะทีนี้โดยที่แพททำหน้าที่ทนายโจทก์นะคะแพทก็มีหน้าที่ไปทำคำร้องขอรับเงินคืนนะคะ3 คดีนะคะก็เอาไปส่งคืนเขา2คดีนะคะ
อืม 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 ครับ
ทีนี้ตัวโจทก์นะคะ เขาก็ ให้เงินกลับคืนมา 6,000 นะคะ
ครับ
พร้อมกับ ยกหนี้คือหมายว่าเขามีลูกหนี้อยู่รายหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นหนี้เขาอยู่ประมาณ 10,000 คือจริงๆมากกว่านั้นแหละแต่เขาตกลงแล้วนะว่าเขาจะเอาจากลูกหนี้รายเนี้ย 10,000 แล้วเขาเคยยกหนี้ให้แพท
ครับ
5,000
อืม
คือหมายว่าถ้าเกิดว่าไปตามหนี้ 10,000 นี้มาได้เนี่ยเขาจะให้แพท
ครับ
5,000 ในตอนแรกนะคะ
ครับ อืม
ซึ่ง 5,000 แรกเนี่ย แพทก็ไปยกให้ลูกหนี้เขาไปแล้ว
ครับ
ก็คือหมายว่าแพทก็ไปบอกกับพี่เขาว่า เขาให้หนี้กับพี่มา
เอาอย่างเงี้ยคือพอพูดมาทรงนี้นะ
ค่ะ
ไอเราเป็นชาวบ้านอยากจะรู้เหมือนกันนะที่ยังไม่อยากจะแทรกนะแต่ว่าอยากรู้ว่าคือ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราไปคุยทนายบอกทนายไปช่วยว่าความคดีนี้หน่อยจะเอาเท่าไหร่ หรือทนายคิดเท่าไหร่
ค่ะ
คืออย่างเงี้ยคำถามอย่างเงี้ยทนายจะตอบยังไง
คือส่วนใหญ่แพทจะดูนะ
อ่า
ดูว่าตัวเขาส่วนใหญ่แล้วที่มาหาแพทในลักษณะ คดีที่แพททำเนี่ยจะเป็นเรื่องของคนรู้จัก
ครับ อืม
นะคะจะเป็นเรื่องของคนที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะตั้งค่าว่าความ
ครับ
ใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
ส่วนใหญ่แพทมองว่า ถ้าเกิดอย่างอยู่ในนครนายกอย่างเงี้ยแพทก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของการตกลงกัน
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะแพทบอกเลยว่าถ้ากรณีเป็นจำเลยเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยแพทย์อาจจะไม่เรียกค่าทนายเลยก็ได้หรือกรณีเป็นโจทก์ร่วมเนี่ยแล้วแพทย์ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายแพทย์ก็ไม่ได้เรียกค่าทนาย
ครับ ครับ
แต่ว่ากรณีเป็นโจทก์แล้วไปฟ้องเขาเนี่ยถ้าเราไม่เรียกค่าทนายเนี่ยผิดมรรยาททนายความ
อืม
เหมือนเราถูกยุให้เขาไปเป็นคดีอันนี้ไม่ได้นะคะถือว่าไม่ได้เลยแต่นี่อย่างกรณีเนี่ยที่แพทย์เอามานำเสนอเนี่ยแพทย์อยากมองให้เห็นว่า
ครับ อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีความผูกพันซึ่งกันและกัน
ครับ
เหมือนเราเห็นว่าเขาเป็นลูกหนี้กันอย่างเงี้ยแพทย์ก็ยกหนี้ให้เพราะแพทย์คิดว่าเขาอะไม่น่าจะมีเงินชำระหนี้แล้วก็
อืม โอ้โห ครับ
สงสารเขาด้วยนะคะ
อืม
พอตอนหลังเนี่ยหลังจากจบเรื่องนี้เขาก็ให้แพทย์อีก 5,000
ครับ
เขาบอกว่าตกลงลูกหนี้รายเนี้ย 10,000 เนี่ยเขาให้ทนายหมดเลยแพทย์บอกว่าได้ค่ะหนูยินดีนะคะแต่เพราะว่าเมื่อเขายกให้เราแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้ปรากฏว่าแพทย์ก็ไปยกหนี้ให้กับลูกหนี้เขาหมดเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่เอาไม่เก็บตังค์นะคะเขาก็ขอบคุณเรามาซึ่งที่แพทย์เอามานำเสนอเนี่ยแพทย์อยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยแพทย์เข้าใจว่าคนเป็นหนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีหรอกนะภาระอะไรต่างๆก็เยอะ
ครับ อืม
ถ้าเราช่วยเหลือกันได้เกื้อหนุนกันได้ก็เกื้อหนุนกันไปนะคะ
อืม อืม
คราวที่แล้วแพทย์เอาเงินคืนเข้าไปนะคะเพราะว่าแพทย์ไม่พอใจยอมรับนะคะแต่ว่าเมื่อเรามีการพูดคุยเขาก็ขอโทษแพทย์นะว่าอะไรอย่างเงี้ยทนายพี่ขอโทษพี่ไม่รู้จริงๆ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็เกิดเป็นความสัมพันธ์อันดีนะเมื่อเขาคืนเงินมาแพทย์ก็ต้องเอามาพูดนะคะไม่ใช่ว่าเราไปพูดในมุมร้ายๆของเขานะคะแล้วก็ในมุมดีๆแล้วเราไม่พูดอันนี้ก็ไม่ใช่วิสัยของคนที่จะอยู่
อืม ครับ อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรล่ะถ้าเราจะอยู่ในสังคมให้เรามีคุณค่าและสง่างามนะคะ
ครับ อืม
เราก็ต้องมองถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
อย่างที่แพทย์บอกว่าบรรยากาศในศาลจังหวัดนครนายกหรือว่าที่แพทย์ทำคดีมาเนี่ยอย่างจังหวัดอื่นแพทย์ไม่ทราบนะแต่ว่าระยะเนี่ยเดี๋ยวศาลก็จะย้ายแล้วนะคะมีนาเนี่ยก็คือเขาจะยกย้ายสับเปลี่ยนนะคะแพทย์ก็อยากพูดถึงศาลจังหวัดนครนายกสักนิดนึงนะคะว่า
อืม อืม ครับ อืม ครับ คือเขาย้ายที่ทำการศาลหรือว่า
ย้ายผู้พิพากษาย้าย
คือ ผู้พิพากษาย้ายท่านผู้ชม
ใช่ค่ะคือศาลเนี่ยย้ายมาแล้วนะคะย้ายจากตัวเมืองนครนายกเนี่ยนะคะออกมาอยู่บนถนนรังสิตนครนายกแล้ว
ฮะ ครับอ๋อที่ตรงทางแยกที่ทางเขื่อน
นะคะ
ใช่ไหมฮะ
ย้ายออกมาแล้วนะคะย้ายมานอกเมืองแล้วก็คืออยู่ระหว่างเส้นบางอ้อนะคะย้ายมาแล้วนะคะตอนนี้ก็คือศาลก็จะอยู่ริมถนนรังสิตนครนายกนะคะผ่านสี่แยกบ้านนาไปนะคะก็
ฮะ ครับ ครับ อืม ครับ อืม
จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะก็ไปยูเทิร์นมานะคะติดกับวัดนะคะเพราะนั้นเนี่ยแพทย์จะบอกว่าคือตลอดเวลาที่แพทย์เป็นทนายมาปีนี้ปีที่
อืม ครับ อืม
4 แล้วนะคะ
ครับ
ศาลที่จังหวัดนครนายกเนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่ศาลทุกคนนะคะส่วนใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์เนี่ยเขาค่อนข้างจะน่ารัก
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เอื้ออารีกับทุกคนที่ไปติดต่อนะคะแต่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่า
อืม อืม
อยากให้ทุกคนไปใช้บริการนะคะ <laughs> ศาลนะคะไม่ใช่ศูนย์การค้านะคะ
<laughs> อ่ะ อ่ะ ครับ
คือแพทย์ก็ถูกแซวอยู่เรื่อยๆนะคะ
เคยได้ยินไหมท่านผู้ชมที่บอกว่าคืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับคือไม่จำเป็น
ค่ะ
เรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาล
ขึ้นก็ลงอะไรบ้างคะโรงพยาบาล
ฮะ ฮะ
โรงพักนะคะแล้วก็ศาลนะคะ
ฮะ ฮะ
ลงแบบนี้มีใครอยากไปนะ
แต่มีโรงหนึ่งนะคือกินแล้วต้องขึ้นต้องเข้านะต้องโรงเรียน
ค่ะ โรงเรียนอ๋อ ได้ค่ะคือถ้าพูดถึงเรื่องโรงเรียนแล้วเนี่ยนะคะเราก็อย่างข่าวเทปนู้นเนาะเราพูดถึงเรื่องอนาจารนะคะพรากผู้เยาว์ใช่ไหมคะแพทย์ขอแนะนำวิธีการแก้นะคะ
นะฮะ ครับ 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 อืมโอ้โห ครับ มีหลายข่าวเคยจำได้นะพูดถึงโรงเรียนกับทำอนาจารจะมีเรื่องของครูพละนะฮะหรือว่าเป็นผู้อำนวยการบางทีก็เกิดทำเรื่องอนาจารในบ่อยนะฮะถ้าโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะคือแพทย์มีคำแนะนำ
ฮะ
นะคะอย่าไปพากค่ะผู้เยาว์อย่าไปพากผู้เยาว์
ครับ
พากผู้เฒ่าแทน <laughs> นะคะจะได้ไม่ต้องมาคิดอะไรกันมากมายนะคะ
<laughs> นะฮะ ครับ อันนี้ไม่แนะนำนะท่านผู้ชมถือว่าผิดกฎหมายเหมือนกันนะฮะ
<laughs> อันนี้พอภาคผู้เฒ่าเนี่ยมันไม่เดือดร้อนไงฮะนะคะเราก็อยากให้เห็นถึงบรรยากาศนะคะว่าจังหวัดนครนายกนะคะน่าอยู่น่าเที่ยวนะคะศาลจังหวัดนครนายกในฐานะที่แพทย์เป็นทนายนะคะก็
ครับ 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 อืม ครับ
บอกว่าเวลาที่ใครไปใครมาก็เราก็ค่อนข้างที่จะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าไม่เคยพูดถึงพวกเขาเลยจริงๆเขาน่ารักนะน่ารักเจ้าหน้าที่ทุกคนให้คำแนะนำพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะเวลามีคนแก่มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ครับ
เขาพูดบางทีเขาพูดไม่ค่อยได้ยินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็จะพยายามช่วยเหลือนะคะ
ครับ อีกสักคำถามนะ
ค่ะ
ถามว่าจ้างทนายเนี่ยแพงไหมคำถามนี้คือเราจะเอาตัวไหนเป็นตัวกำหนดเอาคดีหรือว่าเอารูปแบบรูปของคดีเป็นตัวกำหนด
จ้างแพงไหมเหรอคะ
มีชาวบ้านเขาถามว่าเวลาไปจ้างทนายความมาคือจะจ้างแพงไหมนะคือเขาจะเอาตัวไหนเป็นตัวกำหนด
คือส่วนใหญ่เท่าที่แพทเห็นนะเอาที่แพทเห็นก่อนนะไม่มองคือถ้าเป็นเรื่องนี้แพทบอกคุณปีเตอร์ตรงๆ
ครับ อ่ะ ครับ
ปฐพรเนี่ยไม่ใช่ทนายอาชีพ
อืม
ปฐพรไม่ใช่ทนายอาชีพหมายความว่าอาชีพหลักๆของแพทแพทยังทำธุรกิจอยู่
ครับ
แล้วคดีความที่แพทรับมาส่วนใหญ่จะเป็นวงศาคณาญาติเหมือนอย่างเขามรดกก็เป็นของคุณป้าอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
แพทก็ไม่ได้เรียกค่าว่าความอะไรมากมาย
ครับ
นะคะคือเป็นค่าขึ้นศาลหรือว่าค่าน้ำมันรถนิดหน่อยหลักพันประมาณนั้นนะคะ
ครับ อืม ครับ
หรือว่าคดีที่หนักๆจริงๆ
ครับ
คดีหนักๆจริงๆคดีฆ่าคนตายอย่างเงี้ยนะคะตอนที่ไป
อืม
เหมือนกับไปมอบตัวหรือไปอะไรเงี้ยเขา
ก็เคยได้ยินอย่างนี้ท่านผู้ชมบอกว่าคืออย่าคิดค่าตัวแพงนะคดีอย่างเงี้ยคือถือว่าทนายช่วยกันอย่างแบบนี้ก็เคยได้ยิน
ใช่
ครับ
คือส่วนใหญ่เท่าที่แพทเห็นพวกพี่ๆก็มีคือเมื่อคืนนี้
ครับ อืม
นะคะลูกความมาพูดให้ฟังเหมือนกันว่า
อืม ครับ
ทนายเรียกเขา200,000
นี่แหละฮะคือตัวอย่างนะ
แล้ว ใช่ใช่ใช่เมื่อคืนนี้เองเมื่อคืนนี้ก็คือ
ครับตัวอย่าง ครับฮะ
คดีเนี้ยแพทก็อยากจะเอามายกตัวอย่างเหมือนกันนะคะแต่ว่าแพทยังไม่รู้ผลนะคะก็คือจริงๆแล้วตัวผู้ชายกับผู้หญิงนะคะเขาก็มีความสัมพันธ์กันแหละนะคะแต่ว่าผู้ชายก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ทีนี้ผู้ชายเนี่ยก็ประมาณว่าไปเป็นผู้รับเหมาอะค่ะแล้วก็ไปเอาเงินของคนที่ว่าจ้างมา
ครับ ครับ
แต่ยืมบัญชีของผู้หญิง
อืม
ยืมบัญชีของผู้หญิงเนี่ยให้ทางผู้ว่าจ้างเนี่ยโอนเงินมา
ครับ
โอนเงินมาให้ผู้หญิงก่อนแล้วผู้หญิงก็โอนต่อไปให้ผู้ชาย
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยผู้หญิงจับได้ว่าผู้ชายคบซ้อน
เอากระแสแรง
นะคะ
ครบซ้อน
<laughs> ค่ะก็เลยเลิกลา
ฮะ ครับ
ทีนี้พอเลิกลาแล้วเนี่ยปรากฏว่า ทางผู้เสียหาย
ครับ
ที่เขาโอนเงินมาให้เนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไปทำงานให้เขาเนี่ย
ครับ
แจ้งจับเป็นจำเลยที่1กับที่2ก็คือหมายว่าผู้ชายเป็นจำเลยที่1
อ๋อนี่ ครับ
ผู้หญิงเป็นจำเลยที่2ให้ใช้เงิน
ที่พักบัญชีนะ
ใช่ค่ะเป็นแค่เจ้าของแล้วตัวผู้หญิงเนี่ยไม่รู้หรอกนะคะปรากฏว่าก็
ครับ อืม
ให้ชดใช้เงินเนี่ยล้านกว่าบาท
ครับ
ข้อหาร่วมกันฉ้อโกง
โอ้นี่ทั้งคู่เลยนะ
นะคะ ทั้งคู่เลย
ครับ
นะคะแล้วทีนี้ตอนที่เขามาปรึกษาคดี
ครับ
นะคะก็ อันนี้แพทย์พูดตรงๆนะขออนุญาตแล้วกันทนายคนแรก
อืม อืม
ตอนนี้เขาตายไปแล้ว
ครับ
ก็บอกให้ผู้หญิงรับสารภาพไปเถอะ
อืม
ในขณะที่จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยหาตัวไม่เจอ
ครับ อ้าวแสดงว่าคือปิดบัญชีหลบหนีเลย
เขาไม่มาเลยนะคะแล้วก็จับผู้หญิงได้เพราะว่าผู้หญิงไม่ได้หนีไปไหนไง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ให้ผู้หญิงผ่อนอยู่เดือนละ10,000
อืม
ผ่อนมาแล้วเป็นเงินเอา เห็นข้อเขาเรียกอะไรข้อพิรุธ
ครับ
นะคะผู้ชายเนี่ยเขาคบซ้อนอยู่แล้วด้วยไง
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขารู้ว่าผู้ชายคนนี้มีผู้หญิงอีกคนนึงเขาก็อยากจะแสดงความช่วยเหลือผู้ชายไง
อืม ครับ
คือเหมือนอยากจะเอาชนะผู้หญิงอีกคนนึงด้วยในตอนนั้นนะคะความคิดของเขาที่แพทย์ถามเขาเนี่ยเขาก็เลยผู้ชายเนี่ยยืมบัญชีไป
อืม อืม ครับ
แล้วทางผู้เสียหายในคดีที่มาแจ้งเนี่ยก็โอนเงินมาให้เขาไง
อืม
โอนเงินเสร็จแล้วพอมาดูในตอนหลังแล้วเนี่ยก็เห็นว่า คือตอนที่เขามาหลังจากที่เขาส่งไปแล้วนี่คือ17เดือนนะ
ครับ
17เดือนเนี่ยก็คือเดือนละ 10,000 บาท
อืม
ปัญหาก็เกิดตรงที่ว่าผู้เสียหายเนี่ยขอเพิ่มเป็นเดือนละ 20,000 ตัว
อืม
น้องผู้หญิงคนนี้ที่เป็นจำเลยที่2เนี่ยก็เริ่มไม่สบายใจแล้ว
ครับ คือยอดเนี่ยยอดก็ยอดสูงกันนะ
สูงค่ะแล้วก็ผ่อนอีกเป็นล้าน
ครับ ครับ
นะคะ ทีนี้เขามาแต่งงานใหม่อย่างที่บอกมาแต่งงานกับรุ่นน้องแพท
อืม
นะคะที่เป็นช่างเขาก็เลยเอาคดีมาปรึกษาแพท
ครับ
แพทก็เห็นแล้วว่าในเมื่อมันเป็นแบบเนี้ยตัวจำเลยที่1เนี่ยดูเหมือนจะลอยนวลเลยนะ
ครับ
แล้วเราพิสูจน์ความผิดได้คือคดีอาญาเนี่ยเรามองว่าเขาตั้งข้อหาร่วมก็จริงเขาเอาบัญชีเราไปใช้ก็จริง
อืม อืม ครับ
แต่ถามว่าถ้าเขานำสืบได้ว่าตัวผู้เสียหายกับผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้รู้จักกันเลยนะเขาแค่เคยเห็นว่าผู้ชายทำธุรกิจเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะมีการจ้าง
อืม ครับแล้วมีคำแนะนำด้วยคือให้ฝ่ายหญิงต้องรับสารภาพนี้เป็นยังไง
ก็คือทนายคนแรก
ครับ
เขาให้รับสารภาพ
ครับ
นะคะเขาก็กลัวติดคุก
อืม
พอเขากลัวติดคุกเนี่ยทนายท่านนั้นก็ตายแล้วด้วยนะแพทย์ถึงบอกว่าแพทย์เอามาเปิดเผยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีแล้วเนี่ยถ้าเราดูในรายละเอียดจริงๆถ้าเป็นแพทย์สู้คดีนี้
อืม ครับ
นะคะแพทย์บอกแล้วว่าคดีอาญาเนี่ยผิดแค่ไหนคุณรับแค่นั้นนะคะจริงๆแล้วถ้าสมมติเป็นแพทย์นะแล้วเรามานั่งตรวจสอบหลักฐานเอกสารกันแต่จริงๆตอนหลังเนี่ยคือแฟนของน้องเขาอะที่เป็นรุ่นน้องแพทย์เนี่ยเป็นคนไปค้นเอกสารมาให้แพทย์ไปให้เขาไปหาหลักฐานมาไง
อืม ครับ อืม ครับ เป็นคนใหม่
เป็นคนใหม่เป็นแฟนคนใหม่ไปหาหลักฐานมาว่าเขาเนี่ยโอนเงินมาจริงแต่เขาก็ได้โอนต่อไปแล้วไงถูกไหมคะในเวลาเดียวกันเลยนะก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีเจตนา
ครับ ครับ อืม อ้าวอันนี้พอจะชัดในเรื่องของการไม่มีเจตนา
ใช่คือ
แต่ศาลรับฟังไหมอย่างเงี้ย
อาญาเนี่ย อาญาเนี่ยนะคะเขาดูที่เจตนา
ครับ
นะคะเขาดูที่พฤติการ
อืม
นะคะพฤติการหรือพฤติกรรมในการกระทำความผิดในครั้งเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าแพทก็แนะนำบางสิ่งบางอย่างเข้าไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมารอดูผลกันว่ามันเป็นยังไงนะคะเพราะว่าคดีเนี่ย
อืม ครับ
แพทเคยเจอนะคะอันนี้คือเขาฟ้องเรื่องฉ้อโกง
อืม
นี่ข้อคดีฉ้อโกงคดียักยอกเนี่ยเป็นคดีที่ยอมความกันได้นะคะ
ครับ
ถ้าแพทจำไม่ผิดนะคะแต่ว่าแพทยังไม่เคยนำเสนอเรื่องนี้ตอนที่แพทเป็นทนายใหม่ๆก็มีน้องคนหนึ่งนะคะ
อืม อืม
เป็นคนที่มาจากจังหวัดลพบุรี
ครับ
อันนี้แพทยกตัวอย่างได้นะคะแต่จริงๆแล้วตัวน้องเขาเนี่ย
อืม
ไปทำงานที่จังหวัดชลบุรี
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนเขาอะ
อืม
เหมือนกันเลยยืมบัญชี
อืม
เสร็จโอนมานะคะเขาก็โอนต่อไปเหมือนกันนะแต่คนที่เขาโอนต่อไปเนี่ยนะคะหาตัวไม่เจอ
อืม ครับ อืม
เสร็จแล้วเขาก็ถูกแจ้งจับ
ครับ
นะคะแจ้งจับทีนี้วันนั้นเนี่ยเขามีการไกล่เกลี่ย
อืม
กันว่าถ้าชดใช้เงินเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ยอมคือเขาจะไม่เขาเรียกอะไรเขาจะยอมความไม่ติดใจดำเนินคดี
ครับ
แล้วยอดเงินน่ะคือ 40,000
อืม
ซึ่งวันนั้นเนี่ย เขามาที่ศาลจังหวัดนครนายกนี่แหละแพทจำได้ตอนนั้นแพทเพิ่งเริ่มเป็นทนาย
อืม ครับ
เขามีเงินประกันตัวอยู่ 90,000นะคะทีนี้วันนั้นเนี่ยแพทได้ไปร่วมไกล่เกลี่ยให้น้องเขาก็คือไปช่วยเป็นทนายอะค่ะคือเขา
ครับ อืม อืม
ก็ได้พูดคุยกันว่าถ้าเขาได้เงิน 40,000 นะคะเขาก็จะถอนคำร้องทุกข์ก็คือจบเลยคดีจบ
ครับ ทุกอย่างจบ
ทุกอย่างจบ
ครับ
ส่วนเขาจะไปติดตามอะไรกับใครก็เป็นอีกเรื่องนึงทีนี้แพทมองเห็นว่าเขาน่ะมีเงินประกันตัวอยู่
อืม ครับ
นะคะแพทก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันแพทก็เอาเงินที่แพทมีอยู่ 40,000 เนี่ย
อืม
ใช้หนี้ไป
อืม
นะคะแล้วก็ ให้เขาเอาเงินประกันตัวมาคืน
ครับ
ในวันรุ่งขึ้น
อืม
นะคะซึ่งคดีนี้ก็จบกันลงไปตรงที่ว่าเขาชดใช้ให้นะคะก็เขาก็ดีนะพ่อแม่เขาก็มาแล้วก็มาขอบคุณทนายว่าก็ช่วยจริงๆแพทก็บอกว่าแพทไม่ได้คิดมากหรอกนะคืออันไหนช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะคะเพราะว่าลักษณะที่การโอนเงินผิดบัญชีแบบเนี้ยแต่อันนี้มันไม่ได้โอนเงินผิดบัญชีไงมันหมายความว่าเราอ่ะยินยอมให้เอาบัญชีของเราอ่ะไปให้เขาใช้
ครับ อืม ครับ ครับ เพื่อจะเป็นลักษณะเป็นผ่านบัญชี
ใช่เป็นการผ่านบัญชีคอมพิวเตอร์พูดถูกทีนี้ก็ถึงบอกว่าให้ระวังว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราไปธนาคารเห็นไหมคะเขาบอกว่ารับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยมีความผิดนะคะแล้ว
ครับ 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 อืม
แพทก็เคยเห็นในลักษณะแบบนี้นะแต่ทีนี้มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งอย่างเช่น
อืม ครับ
เด็กอ่ะ
อืม
สมัยนี้มันจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยว่าเด็กเนี่ยสมมติอย่างลูกเราอายุไม่ถึงอย่างเงี้ยนะคะเขาไม่สามารถที่จะมีสมุดธนาคารหรือมี
ครับ
ATM ได้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะไปเปิดให้เขาใช้
อืม ครับ
นะคะเปิดใช้แล้วเนี่ยเขาก็เอา ATM ไปใช้นึกออกไหมคะคือบัญชีก็เป็นชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อลุงชื่อป้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
ก็ให้ระวังสักนิดนึงนะคะก็เตือนบุตรหลานตัวเองด้วยนะคะว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเกิดใครเข้ามาขอยืมบัญชีอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า
ครับ
เด็กเป็นคนใช้ ATM ก็จริงนะคะแต่อย่าลืมว่าบัญชีเนี่ยก็เป็นของผู้ใหญ่เพราะเด็กเปิดไม่ได้ถูกไหมคะแต่ว่าเขาสามารถจะไปกดเงินใช้เงินได้อะไรได้เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็
อืม ครับ อืม ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เขาเรียกอะไรโอนเงินผ่านทาง internet banking กันนะคะ
ครับเป็นผ่านแอปนะ
ใช่ค่ะผ่านแอปเพราะนั้น
ครับ
อันนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะที่เราอยากจะเอามาเตือนว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะคะน้องเขาต้องไป
อืม
รับผิดชดใช้เงินเป็นล้านนะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยตัวจำเลยที่1เนี่ย
ครับอืม
ก็ไม่มีใครไปขวนขวายเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนเอาเงินไปใช้นะคะแต่กลับต้องให้จำเลยที่2เนี่ยซึ่งเป็นอดีตแฟนนะเพราะเขาก็ไม่ได้แต่งงานกันอาจจะมีความสัมพันธ์กันแหละนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้แต่งงานแล้วเขามาแต่งงานใหม่มีสามีใหม่เขาก็พยายามดิ้นรนต่อสู้และตอนนี้นะคะว่าเขาเนี่ยจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงทีนี้เรื่องนี้เนี่ยคำตอบสุดท้ายยังไม่ออก
อืม ครับ
นะคะแพทก็เลยยังไม่สามารถจะสรุปให้ฟังได้ว่าที่สุดของคดีแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าที่อยากเอาเตือนกันเรื่องนี้เพราะว่าอย่างธนาคารก็เตือนนะคะว่าการเปิดบัญชีให้คนอื่นเอาไปใช้เนี่ยนะคะหรือเราให้เขายืมชื่อในการเปิดบัญชีเนี่ยก็เป็นความผิดนะคะก็ให้ระวังไว้ด้วย
อืม อืม ครับ อืม เพราะว่าคือจริงๆแล้วก็โดยความยินยอมอาจจะเห็นในเรื่องของคือไม่ได้ติดใจคือไว้ใจกัน
ไว้ใจคือกรณีอย่างเขาเป็นแฟนกันไงคะอย่างที่บอกนะคือก็มีเหตุผลนะแต่ทีนี้ถามว่าการพิสูจน์เนี่ยมา
ครับ อืม อืม
หลักของพยานหลักฐานเนี่ยผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นนำสืบเพราะฉะนั้น
ครับ
กรณีที่น้องผู้หญิงเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องนะคะฝ่ายโจทก์ก็ต้องมีภาระพิสูจน์ว่าผู้หญิงเกี่ยวข้องยังไงนะคะคือก็กลายเป็นว่าจากรับสารภาพไปแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะต้องเปลี่ยนแนวทางในการต่อสู้คดีนะคะซึ่งอันเนี้ย
อืม อืม
มันมี คดีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะซึ่งแพทย์อยากจะนำเสนอเลยเหมือนกันนะถ้าจำกันได้เนี่ยมันจะมีคดีที่ยักยอก
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทไฟแนนซ์นะคะบริษัทไฟแนนซ์ที่เขาเอารถไปทำเขาเรียกอะไรรถจำนำจอดกันนะคะแล้วก็เอารถไปขาย
อืม ก็ จะมีกขคง
กขคงนั่นเดี๋ยวจะมีการเจรจาแล้วนะคะอันนั้นฟ้องไปแล้วกำลังจะเจรจาอยู่นะคะแต่ว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่แพทเป็นทนายขอแรงนะคะปรากฏว่าที่แพทบอกว่า
เขา ครับ อืมอืม ครับ
ตัวไฟแนนซ์เอามาฟ้องใหม่นะคะก็คือไต่สวนเป็นคดีอาญาคือฟ้องเองเนี่ย
อืม ครับ
ฟ้องผู้เสียหายเป็นจำเลยที่1 และฟ้องจำเลยที่2เป็นจำเลยที่2อยู่แล้วนะคะก็คือข้อหาร่วมกันยักยอกนะคะ
อืม ครับ ส่วนทนายอยู่ฝั่งไหน
เป็นจำเลยค่ะ
ครับฝั่งจำเลย
ฝั่งจำเลยในคดีแรกที่ว่าเขาเนี่ยถูกผู้เสียหายหรือจำเลยที่1เนี่ยแจ้งจับว่ายักยอกรถเขาและทีนี้พอบริษัทไฟแนนซ์มาฟ้องเนี่ยปรากฏว่าคดีเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
เดิมน่ะแพทรับสารภาพนะคะว่าจะไปชดใช้ให้นะคะในคดีแรกที่แพทเป็นทนายขอแรง
ครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าพอบริษัทไฟแนนซ์มาฟ้อง
อืม
นะคะฟ้องว่า จะเอาเงินกับทางจำเลยที่2ทราบไหมคะเท่าไหร่
ครับ
1.2 ล้าน
ไปไม่เป็นเหมือนกัน
ถูก
ฮะ
แพททำใหม่เลย
อืม
กลับคำให้การในคดีแรกเลยค่ะ
อืม
แพทให้จำเลยของแพทเขียนคำให้การใหม่เลย
ครับ
ว่าเราขอสู้คดี
อืม
เพราะว่าไม่ใช่คือเรื่องเดียวกันแต่แพทกลายเป็นจำเลย2คดีนะคะแล้วในขณะเดียวกันในคดีแรกเนี่ยอัยการเนี่ยให้ชดใช้เงินเนี่ยนะคะประมาณ
อืม ครับ
200,000 แล้วใน
ครับ
200,000 เนี่ยตัวผู้เสียหายเนี่ยรับไปแล้ว 30,000 เพราะนั้นแพทต้องคืนเขาแค่
อืม
170,000 แต่พอไฟแนนซ์มาฟ้องเนี่ยไฟแนนซ์จะเอา
ครับ
1,200,000
ครับ
1,200,000 แล้วแพทเป็นคนคุยกับเขานะคือหมายว่าแพทให้จำเลยที่2จำเลยของแพท
อืม
ในคดีแรกเนี่ยเราเป็นจำเลยคนเดียวใช่ไหมคะแต่พอในคดีที่2เนี่ยที่เรากำลังจะถูกฟ้องถูกไต่สวนคดีอาญาที่ราษฎรฟ้องกันเองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อีกหนึ่งคดีนะคะพอเรา
เกิดจากอะไรเกิดจากอะไร
เกิดจากว่าก็คือตัวผู้เสียหายเอารถมาจำนำไงเอารถมาจำนำตัว
ครับ
จำเลยเนี่ยเป็นแค่ในหน้ารับจำนำรถเอารถเนี่ยไปจำนำกับนายทุนอีกต่อนึง
อืม ครับ
เขาได้ค่าจำนำรถเนี่ย ค่านำพาพูดง่ายๆ 3,000 แต่ว่าพอผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่ได้รถคืนเขาก็เลยไปแจ้งจับ
ครับครับ อืม ครับ
แต่การไปแจ้งจับก็ไม่มีหนังสือมอบอำนาจแต่ที่อย่างที่บอกเขาเป็นผู้ครอบครองไง
อืม
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงที่นี้ ศาลท่านเห็นว่าตัวจำเลยในคดีแรกที่อัยการฟ้องเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็กลับคำให้การ
อืม
วันนั้นเนี่ยท่านอัยการไม่มาศาล
ครับ
แพทยื่นคือศาลนัดวันถ้าแพทจำไม่ผิดนะศาลนัดประวันวันอังคาร
อืม
แต่แพทให้จำเลยไปยื่นกลับคำให้การกลับคำให้การหมายว่าจากเดิมรับสารภาพเป็นปฏิเสธ
ครับ อืม
แพทยื่นแต่วันศุกร์ ยื่นเสร็จแล้วแพทก็แจ้งทนายขอโทษแจ้งท่านอัยการไป
ครับ
ว่าแพทจะเปลี่ยนคำให้การ
อืม
ศาลท่านน่ารักมากเลยนะโทรตามอัยการมาปรึกษากันว่าจะเอายังไงเขาก็บอกว่าเขาเห็นใจนะกรณีที่แบบเหมือนกับว่า
อืม
โดนฟ้องเรื่องเดียวกันเลยแต่เป็นจำเลยทั้งสองคดีและถามว่าเราจะใช้หนี้ใครเนี่ย
ครับ อืม ครับ
นะคะเราจะใช้หนี้ให้ผู้เสียหายหรือเราจะใช้หนี้ให้ไฟแนนซ์
อืม ครับ
แล้วในขณะเดียวกันอัยการฟ้องมาขอใช้ฟ้องมาแค่ 200,000 200,000 แล้วก็จ่ายแค่
ครับ
170,000 แต่ในขณะเดียวกันไต่สวนอาญาซึ่งยังไม่ได้ตกเป็นจำเลยเลยนะคะเพียงแต่ว่าเขายื่นฟ้องมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วพอเราไปเจรจาแล้วจะเอากับเรา 1,200,000
ครับ
นะคะแพทย์ก็เลยบอกว่า คดีนี้มันน่าจะต้อง มีการพิจารณาโดยละเอียดหรือเปล่า
ครับ
นะคะแล้วเดี๋ยว อีกประมาณภายในเดือนนี้
อืม
นะคะคดีไต่สวนอาญาจะต้อง เข้าสู่กระบวนการพิจารณานะคะ
ครับ
เดี๋ยวแพทย์จะเอามานำเสนอเพราะว่า สำหรับเรื่องนี้แล้วเนี่ยแพทย์มีทางออกที่ชัดเจนเลยว่าแพทย์จะทำยังไง
มีธงอยู่ในใจอยู่
มีธงอยู่ในใจแล้วล่ะค่ะว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะคงต้องได้ฟัดกันแน่นอน
ครับ ยังไม่จบท่านผู้ชมยังไม่จบแต่ว่าเวลาเราหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้รายการรู้กฎหมายกับทนายดร.แพทย์ครับกับผมปีเตอร์ธีรศักดิ์อริยอริชุนครับ
ดร.แพทย์ปฐพร ตวิษาประกิตค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตและท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ